สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์อัมพร พร้อมสรรพจากวิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการราชดำเนิน แผนกวิชาอุตสาหกรรมดิจิทัล วันนี้จะนำเสนอวิจัยในหัวข้อที่ว่า การพัฒนาทักษะการปฏิบัติงาน ด้วยการใช้เครื่องมือสร้างงานออกแบบ รายวิชาโปรแกรมกราฟิก ปวช ปีที่หนึ่งห้องหก โดยใช้การจัดการเรียนรู้แบบใช้ปัญหาเป็นฐาน ร่วมกับเทคนิคการสอนแบบสาธิตค่ะ ความเป็นมาของปัญหา การเรียนการสอนระดับชั้น ปวช ปีที่หนึ่ง จะมีรายวิชาโปรแกรมกราฟิก ใช้โปรแกรม Adobe Photoshop ที่เป็นโปรแกรมสำหรับการสร้างงานออกแบบและตกแต่งรูปภาพ ตัวโปรแกรมจะมีกล่องเครื่องมือให้เลือกใช้มากมาย ซึ่งเป็นปัญหาที่ทำให้ผู้เรียนไม่สามารถที่จะใช้เครื่องมือได้อย่างถูกต้อง เพราะไม่รู้จักเครื่องมือและวิธีการใช้งาน จึงทำให้ไม่สามารถพัฒนาทักษะการปฏิบัติงานได้อย่างสร้างสรรค์และสวยงาม วัตถุประสงค์ของการวิจัยคือ หนึ่ง เพื่อพัฒนาทักษะการปฏิบัติงาน ด้วยการใช้เครื่องมือสร้างงานออกแบบ ในรายวิชาโปรแกรมกราฟิก ปวช ปีที่หนึ่งห้องหก โดยใช้การจัดการเรียนรู้แบบใช้ปัญหาเป็นฐาน ร่วมกับเทคนิคการสอนแบบสาธิต อยู่ในเกณฑ์อย่างน้อยร้อยละเจ็ดสิบ และมีจำนวนนักเรียนที่ผ่านเกณฑ์ตั้งแต่ร้อยละเจ็ดสิบขึ้นไป สอง เพื่อศึกษาความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อวิธีการจัดการเรียนรู้แบบใช้ปัญหาเป็นฐาน ร่วมกับเทคนิคการสอนแบบสาธิต กรอบแนวคิดที่ใช้ในการวิจัยตัวแปรต้น การจัดการเรียนรู้วิชาโปรแกรมกราฟิก โดยการจัดการเรียนรู้แบบใช้ปัญหาเป็นฐาน ร่วมกับเทคนิคการสอนแบบสาธิต ตัวแปรตาม พัฒนาทักษะการปฏิบัติงาน ด้วยการใช้เครื่องมือสร้างงานออกแบบ และความพึงพอใจของนักเรียน ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง ประชากรที่ใช้ในการวิจัยครั้งนี้ เป็นนักเรียนระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช ชั้นปีที่หนึ่งห้องหก สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ วิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการราชดำเนิน จำนวนหนึ่งห้อง ทั้งหมด สามสิบเก้า คน ซึ่งได้มาจากการสุ่มแบบเจาะจง เครื่องมือที่ใช้ในการเก็บข้อมูล แบ่งออกเป็นสองเครื่องมือด้วยกันได้แก่ หนึ่ง เครื่องมือที่ใช้ในการจัดการเรียนรู้ และ สอง เครื่องมือที่ใช้ในการประเมินผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เครื่องมือที่ใช้ในการจัดการเรียนรู้ได้แก่ แผนการสอนวิชาโปรแกรมกราฟิก แบบใช้ปัญหาเป็นฐาน ร่วมกับเทคนิคการสอนแบบสาธิต เครื่องมือที่ใช้ในการประเมินผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ แบ่งออกสามเครื่องมือด้วยกัน คือ หนึ่ง แบบวัดความสามารถทางการเรียนรู้ วิชาโปรแกรมกราฟิก เรื่องการปรับมุมมองและการใช้เครื่องมือพื้นฐาน จำนวนหนึ่งข้อ แบ่งออกเป็นห้ารายการ ทั้งหมด สิบ คะแนน สอง แบบบันทึกความคิดเห็นของผู้เรียนที่มีต่อการจัดการเรียนรู้ของครู และ สาม แบบบันทึกความคิดเห็นของครูที่มีต่อความสามารถด้านการพัฒนาวิชาชีพ และการจัดการเรียนรู้ของตนเอง การดำเนินการทดลองและการเก็บรวบรวมข้อมูล ทดสอบด้วยแบบฝึกปฏิบัติการสร้างตราสินค้า ซึ่งวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนจำนวนหนึ่งข้อ โดยการทดสอบหนึ่งครั้ง กระบวนการสร้างตราสินค้า ผู้สอนจะสอนการใช้เครื่องมือ และให้นักเรียนรู้จักกับเครื่องมือ และก็สาธิตตัวอย่างให้แก่นักเรียนนักศึกษา และฝึกให้นักเรียนนักศึกษาฝึกปฏิบัติเพื่อวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน สถิติที่ใช้ในการวิจัย จะใช้เป็นการหาค่าร้อยละ การวิเคราะห์แบ่งออกเป็นสามส่วนด้วยกัน ได้แก่ หนึ่ง ผลสัมฤทธิ์ วัดความสามารถในการปฏิบัติงาน ด้วยการใช้เครื่องมือสร้างงานออกแบบจำนวนหนึ่งข้อ พบว่ามีค่าเฉลี่ย แปดจุดสี่หนึ่ง คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสี่จุดหนึ่งศูนย์ ผ่านเกณฑ์ตามที่กำหนด ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนักเรียนที่ผ่านเกณฑ์ร้อยละ เจ็ดสิบ ขึ้นไป จากกราฟจะเห็นได้ว่ามีนักเรียนที่ผ่านเกณฑ์จำนวน สามสิบหก คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสองจุดสามหนึ่ง แสดงว่าวิธีการเรียนรู้แบบใช้ปัญหาเป็นฐาน ร่วมกับเทคนิคการสอนแบบสาธิต ทำให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น และผลประเมินความพึงพอใจ วิเคราะห์จากแบบสอบถามความคิดเห็นของนักเรียน ที่มีต่อการจัดการเรียนการสอนของครู รายการประเมินมีทั้งหมด สิบห้า รายการ พบว่ามีค่าเฉลี่ย สี่จุดเก้าห้า คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบแปดจุดเก้าหนึ่ง แสดงว่านักเรียนเกิดทักษะและกระบวนการคิดสูงขึ้น และมีความพึงพอใจ ในการจัดการเรียนการสอนแบบรูปแบบการใช้ปัญหาเป็นฐาน ร่วมกับเทคนิคการสอนแบบสาธิตสรุปผลการวิจัย การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบใช้ปัญหาเป็นฐาน ร่วมกับเทคนิคการสอนแบบสาธิต เน้นให้ผู้เรียนศึกษาค้นคว้าหาความรู้ สามารถแก้ปัญหา ทำให้ผู้เรียนเกิดทักษะกระบวนการทางความคิดที่สูงขึ้น และเกิดทักษะในการปฏิบัติงานสูงยิ่งขึ้น ซึ่งนักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ย ร้อยละ แปดสิบสี่จุดหนึ่งศูนย์ โดยนักเรียนที่ผ่านเกณฑ์ร้อยละ เจ็ดสิบ ขึ้นไป มีจำนวน สามสิบหก คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบแปดจุดเก้าหนึ่ง แสดงว่านักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้นจริง และนักเรียนมีความพึงพอใจ ในการใช้การเรียนรู้แบบใช้ปัญหาเป็นฐาน ร่วมกับเทคนิคการสอนแบบสาธิต มีค่าเฉลี่ย สี่จุดเก้าห้า คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบแปดจุดเก้าหนึ่ง แสดงว่านักเรียนมีเกิดทักษะและกระบวนความคิดสูงขึ้น และมีความพึงพอใจ ในการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบใช้ปัญหาเป็นฐานร่วมกับเทคนิคการสอนแบบสาธิต และสอดคล้องกับจุดประสงค์ที่กำหนดไว้ ข้อเสนอแนะ ข้อเสนอแนะเพื่อนำผลการวิจัยไปใช้ หนึ่ง ครูควรมีการควบคุมเวลา ในการจัดกิจกรรมแต่ละขั้นตอนอย่างเหมาะสม เพื่อให้นักเรียนได้คิดและแสดงผลงานออกมาให้ดีที่สุด สอง ครูควรให้ความสำคัญกับการปฐมนิเทศ เพื่อเตรียมความพร้อมของนักเรียน ก่อนการทดลองด้วยการให้ความรู้ความเข้าใจ ในเรื่องรูปแบบการจัดการเรียนรู้ โดยใช้รูปแบบการเรียนการสอนแบบใช้ปัญหาเป็นฐาน ร่วมกับเทคนิคการสอนแบบสาธิต ขั้นตอนการเรียนรู้บทบาทของนักเรียน และครูในการทำกิจกรรม การวัดและประเมินผลการเรียน เพื่อให้ทุกฝ่ายเข้าใจกระบวนการเรียนการสอนอย่างชัดเจน ข้อเสนอแนะเพื่อทำการวิจัยในครั้งต่อไป หนึ่ง ควรมีการวิจัยเกี่ยวกับการเรียนการสอน โดยใช้วิธีการสอนแบบใช้ปัญหาเป็นฐาน ร่วมกับเทคนิคการสอนแบบสาธิต ในกลุ่มเป้าหมายอื่น ๆ เพื่อศึกษาและเปรียบเทียบผลการพัฒนากิจกรรมการเรียนการสอน สอง ควรมีการศึกษาเปรียบเทียบ ระหว่างการสอนโดยใช้วิธีการสอนแบบใช้ปัญหาเป็นฐาน ร่วมกับเทคนิคการสอนแบบสาธิต กับการสอนในรูปแบบอื่น ๆ ดิฉันขอจบการนำเสนองานผลงานวิจัยในครั้งนี้ขอบคุณที่รับชมรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ